การปรับตัวเพื่อเผชิญกับความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ โดยสมาคมประกันวินาศภัยไทย หนึ่งในเมกะเทรนด์หรือแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญระดับโลกที่ส่งผลกระทบอย่างชัดเจนต่ออุตสาหกรรมประกันภัยประเทศไทย คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและความกังวลด้านปัญหาสิ่งแวดล้อม จากเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เพิ่มมากขึ้นทั่วโลก ทำให้ความเสี่ยงด้านภัยธรรมชาติที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้มีการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยในปี สองพันยี่สิบสี่ อุตสาหกรรมประกันภัยทั่วโลกต้องเผชิญกับการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน จากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งเกิดจากเหตุการณ์สำคัญในหลายภูมิภาค เช่น ในสหรัฐอเมริกา เกิดพายุเฮอริเคนที่สร้างความเสียหายในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ส่งผลให้มีการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน สูงถึง ห้าสิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ในยุโรปเกิดฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายประเทศในยุโรปกลางและตะวันตก เช่น สาธารณรัฐเช็ก โปแลนด์ และโรมาเนีย ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเจ็ด ราย ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ และมีการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนรวมกว่า ยี่สิบ พันล้านยูโร ในญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดแปด ริกเตอร์ ในภูมิภาคคันโต เมื่อเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา มีการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนกว่า สิบห้า พันล้านเยน ในส่วนของประเทศไทยเกิดอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลให้ประชาชนได้รับความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก มีมูลค่าการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท เป็นความเสียหายจากการประกันภัยรถยนต์ สี่ร้อยแปด ล้านบาท บ้านที่อยู่อาศัย อาคาร ร้านค้า เสียหาย แปดร้อยหกสิบห้า หลังคาเรือน ประมาณการค่าสินไหมทดแทนไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท และยังมีพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปีที่ทำประกันภัยไว้ เสียหายประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่ ไร่ ซึ่งคาดว่าจะมีค่าสินไหมทดแทนกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ปริมาณน้ำฝนที่น้อยลง อากาศแห้งแล้ง ฝนตกหนัก หากทำการวิเคราะห์ที่อิงตามแบบจำลองภูมิอากาศระดับภูมิภาคและระดับโลก ชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ในรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับปริมาณน้ำฝน คอเด็กซ์ สี่ ซึ่งคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงไว้สำหรับปี สองพันแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อย เทียบกับช่วงเวลาอ้างอิง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึง สองพันห้า แสดงถึงพื้นที่ที่มีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่สำคัญ ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลต่อการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ อุตสาหกรรมประกันภัยจึงจำเป็นต้องปรับตัวและพัฒนากลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อรับมือกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นเบี้ยประกันภัยในบางพื้นที่จึงจำเป็นต้องปรับตัวสูงขึ้นด้วย เพื่อสะท้อนถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น ทั้งนี้จากข้อมูลจาก เอ บี เอส พบว่าค่าเบี้ยประกันภัยต่อ Reinsurance ปรับเพิ่มขึ้นจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ส่งผลให้ค่าเบี้ยประกันภัยสำหรับบ้านอยู่อาศัย ประกันภัยทรัพย์สิน หรือประกันภัยรถยนต์เพิ่มตามด้วย จึงจำเป็นต้องมีการสร้างแบบจำลองความเสี่ยงด้านสภาพอากาศที่แม่นยำ เพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆ ที่ทำให้เกิดผลกระทบและเกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม ธุรกิจ วัฒนธรรม และชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในสังคม รวมถึงสามารถกำหนดทิศทาง หรือชี้นำอนาคตของผู้คนบนโลกมนุษย์ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในปัจจุบัน ถือเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลให้โลกร้อนขึ้น ตัวอย่างเช่น การเกิดมหันตภัย การเกิดคลื่นความร้อน Heat Wave ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่อุณหภูมิอากาศมีค่าสูงกว่าปกติ ติดต่อกันเป็นเวลานาน ซึ่งจากที่มาของข่าวพบว่าในทวีปเอเชียกำลังประสบกับคลื่นความร้อนเดือนเมษายนที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยในปลายปี สองพันยี่สิบสาม มีรายงานพบว่าในหลวงพระบางประเทศลาว พบอุณหภูมิพุ่งสูงทำลายสถิติสูงสุดตลอดกาล สอง วันติด คือ สี่สิบสองจุดเจ็ด ถึง สี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียส บังคลาเทศ บันทึกอุณหภูมิสูงแตะ สี่สิบจุดหก องศาเซลเซียส สูงสุดในรอบ หก ทศวรรษ นอกจากนี้ ญี่ปุ่นและเกาหลียังประสบกับอุณหภูมิที่สูงกว่า สามสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งสูงผิดปกติ ส่งผลหิมะแรก ยอดภูเขาไฟฟูจิช้าที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ขณะที่จังหวัดตากประเทศไทยในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา ก็พบอุณหภูมิพุ่งสูงถึง สี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ร้อนที่สุดที่เคยบันทึกไว้ในไทย รวมถึงสถานการณ์ลานีญาที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทย ทำให้มีแนวโน้มที่อุณหภูมิจะลดต่ำลง และมีฝนตกเพิ่มมากกว่าค่าเฉลี่ย ซึ่งคาดการณ์ว่าปรากฏการณ์นี้จะครอบคลุมระยะเวลาถึง เก้าถึงสิบสอง เดือน องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้มีการคาดการณ์ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนทั่วโลก อาจทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงปีละ สองแสนห้าหมื่น ราย ในระหว่างปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันห้าสิบ โดยเกิดจากหลายสาเหตุ เช่น โรคมาลาเรีย โรคอาหารและน้ำเป็นสื่อ และสภาพอากาศร้อนจัด นอกจากนี้ในปี สองพันสามสิบ คาดว่าค่ารักษาพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุเหล่านี้จะสูงถึงปีละ สองถึงสี่ พันล้านดอลลาร์ และคาดว่าในปี สองพันห้าสิบ ประชากรทั่วโลกที่ประสบอุทกภัยจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นปีละ สิบถึงยี่สิบห้า ล้านคน ซึ่งในเรื่องดังกล่าวถือว่าเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายของภาคธุรกิจประกันวินาศภัย ในการสร้างความมั่นคงให้ระบบเศรษฐกิจ สังคม และประชาชน ในด้านระบบนิเวศ คลื่นความร้อนสร้างผลกระทบให้กับพืชพันธุ์ทางการเกษตร ผลผลิตทางการเกษตรลดลง ภัยแล้ง ไฟป่า หิมะละลาย น้ำท่วม ดินถล่ม ก๊าซโอโซนใกล้พื้นผิวโลกเพิ่มขึ้น ดังนั้นทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องควรตระหนักถึงความสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถดูแลความเสี่ยงภัยธรรมชาติในระหว่างการเพาะปลูก ให้เกษตรกรผู้ปลูกพืชผลทางการเกษตรมีความมั่นคงทางด้านการเงิน และบรรเทาความเสียหายเมื่อประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นทั่วโลก ธุรกิจประกันภัยจำเป็นต้องประเมินและปรับปรุงผลิตภัณฑ์ประกันภัย เพื่อรองรับความเสี่ยงที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว บริษัทประกันวินาศภัยจำเป็นต้องประเมินความเสี่ยงทั้งทางด้านทรัพย์สิน asset โดยเฉพาะการลงทุนต่างๆของบริษัทประกันภัย และภาระหนี้สิน liability เช่น การจำหน่ายกรมธรรม์ประกันภัยมีการกระจุกอยู่ในพื้นที่เดียวหรือไม่ ทั้งนี้หากบริษัทประกันภัยสามารถประเมินความเสี่ยงโดยใช้ Big Data ได้ จะช่วยลดความเสี่ยงต่อภาคธุรกิจได้เป็นอย่างมาก ในทางกลับกัน การออกแบบผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่เหมาะสม ต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับระบบนิเวศธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไป ในขณะเดียวกัน ประกันภัยที่เกี่ยวข้องกับอากาศสะอาด และพื้นที่สีเขียว อาจเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับประชาชนที่ต้องการลงทุนในธุรกิจคาร์บอนเครดิต ซึ่งหากมองจากสถานการณ์ปัจจุบันที่ทั่วโลกกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อน และอากาศแปรปรวน ก็อาจกลายเป็นโอกาสในความเสี่ยงของประกันวินาศภัย